สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีเนาะสองกล้อง <laughs> สองกล้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวพี่น้องเอ้ยแกงปลาทูคือเก่าบ่มีหยังตอนหับเด้อมาหามาเล่นนำผู้บ่าวมาจีบมานี่
แกงปลาทู
ผู้บ่าวมาจีบ
สองกล้องเลยกล้องนั่นกล้องนี่นะเด้อพี่น้องเด้อ
สองกล้องเลย
เดี๋ยวนี้มาจีบดูเนาะ
อืม
ก็มาดูแท้เดือนน่ะ
นี่เลยนี่ จักจำโป้จังแหละมาเซ็นเอกสารให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอกสารดีกันหรือเอกสารเลิกกัน
เอกสารเป็นความลับ <laughs> แล้วก็เลยจัดตำมะคุง
อ่ะ เออกินเด้อ
ผม
ผู้บ่าวใหม่เด้ออยากเขินบ่อยากกิน
อืม
แม่นบ่
อืม
ยังอายอยู่บ่
อืม
เอกสารลับเด้อพี่น้องเด้อ อืม คำโป้
อืมอ่านพูดนะ
ไปบ่อืม ให้เขาไปเดาเอาเองเด้อ
เป็นหัวเนาะ อืม ไปหลังก็มีกระดูกเนาะ แม่งอ่ะ
ตำก็บ่แซ่บบ่แซ่บ
พอกินอยู่ แม่
มันบ่เบื่อบ่ เบื่อจะกินตำมะคุง ไม่ถูกเนาะ
เส้นมันเลยแข็งเออ
เออเส้นมันอยากแข็งเนาะอ้น
ก็ถือ เส้นเข้าตู้เย็นเด้
เนาะ บ่น้ำอุ่นละลาย
พี่
อืมของความ
พี่ มือมันมีสี
โอนได้ ยังมันก็จนวิดกล้อง
เส้นมันยาวนะพี่น้องมันพอละ เส้นมันยาวเอาแล้วมันคือเป็นแบบนี้วะ
เอา
เอาออกซะเนาะ
ที่เขากดอยู่บ่
โอ้ยแม่งความ
โอ๊ย
เอ้ามันคือตัดไปแบบ
กดเลย
แต่ต้องเจ้า
นี้
เอาออกซะ
บ่แม่นลูกไปกดยังแล้วบ่ ของเจ้ามันคือส่งยังไม่ค่อย
บ่ได้กดบ่ได้กด
ส่งยังมาเจ้า
มาดีนี่ ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เมสเซนเจอร์
มันบอกกินอันนี้กัน ก็สิกินอีหยัง
อืม
ปากก็เจ็บอยากกินก็อยาก
ทายาที่วะ เขาบ่ไปซื้อยาของใดนี่
บ่เห็ดกับข้าวอันใหม่เลยนะพี่น้องเอ้ยอันเก่านี่แหละกิน
ยังเหลืออยู่จักเศษหยังนะอ้น
จะได้
กินกับนี่แล้วก็แล้ว เสียดายของ
น้องสม แซ่บไอ้น้องสมเลย
ข้อยก็ว่าอยู่
ก็กินแบบสันไลครับ
เป็นหยัง บ่ได้ยินนะ
บ่มีหรอก
บ่มี
ทางว่าเนาะเขาเห็ดกับเขาวให้มีกินสไลด์
อืม
ตักไปเป็นโตเลยนะ
บ่บ่นะ แบบว่าเอาของโต
เกรงใจบ่
บ่เอา
เอาเจอ
เอาไปเป็นโตโลด
หน่อยบัดหมอนี่คือขี้โลแท้วะ ปลาสองตัว
บ่แล้วก็เอาเป็นโตแล้ว
ฮะ
ของใครของเราเนาะ เพราะว่ามันไข่แมว
มื้อได้พอวันมา
ยังบ่ฮู้อ่ะ3 โมงแล้วไวๆ
อืม ทันอยู่บ่ล่ะ บ่ทันดอกมื้อนี้ค่ะ
โทรหาแล้วบ่ยาก อันนั้นที่สปีดเนาะ
อืม5 โมงวะ เอาไปจ้ะ
โรงเรียนรัฐบ่คือโรงเรียนอันนั้นเนาะเอกชนเนาะ เขามักหยุดตลอดนะ แม่นบ่เฮ้ย
อืม เขาบ่มีเรียน ตอนแลงเรียนแต่ตอนเช้า วันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์บ่มีเรียนตอนแลง
ออกแรงงานเด้
เรียนตอนแลงมีแต่วันจันทร์กับวันอังคาร
แต่บ่ออกแรงงานนี่บ่มีคะแนนออกแรงงานแบบ
ปลูกผักกันเด้
อืม
แต่เก่านี่เกี่ยวเขาเคยไปบ่แม่น้อย
ไปหั้นแล้วเออไปเกี่ยวเข่านะ
เกี่ยวข้าวให้อาจารย์
ไปลิ้นแล้วข่อย
ไปหยอกกัน
ไปขุดกระปู
อืม เกี่ยวนะ
เออกินต้มไก่แล้วกัน
เกี่ยวบ่เป็น
ต้มไก่ต้มเป็ดนะ
ไปเกี่ยวซอยอาจารย์เนาะ
เออไปนำกันซื่อๆ
คัน
เกี่ยวก็เป็นก็ตำมะหุ่งมะฮ้อยก็บ่เป็นนะตอนนั้นโอ๊ย
อืม
บ่ทันเป็นซ้ำ
บ่เป็นอหย่างเลยนะ
ทันเป็น เฮ็ดแนวใดวะ
แต่ในเมืองเดี๋ยวนี้เขาบอกนั่นเนาะเรียนแต่เก่ามี เมืองนอก
แม่นมันยังมี
มีแต่นักเรียนแล้วไปเกี่ยว
มันจะดักเรียนไปเกี่ยวม.5
ตะกี้
ม.6 นะไป
บ่ได้จ้างเลยแหละในครูอะ
อืมเกี่ยวลงป่า
ฮะ
อืม
บ้านเฮานี่ก็บ่ได้ไปเกี่ยวข้าว
ไปช่วยกันบ่
ถูกตัด ถูกตัดคะแนนเด้
อืมจะตัดคะแนน
หนักหนักที่สุดอะ
หากบ่ค่อยดูดอกสิบ่อันเดี๋ยวนี้
คะแนนออกแรงงาน
ให้มีคะแนนนั่นนี่เนาะ ดุมันนะ ออกง่ายๆ ให้ดุบ่พัง
สนามไซจะนี่อันนั้นนะ
เคร่งครัดบ่
บ้านเฮานะเคร่งครัดแต่ขึ้นมาแถว สัญญาเพชรนี่บ่ไปก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ความสมัครใจของนักเรียน
บ่ไปก็เสียเงินได้
สัญญาเพชร บ่ได้เสียอยู่สัญญาเพชร
เขาหลบทุ่งบ่ทันกัน5,000
โรงเรียนเสียแหละ
ห้องใหญ่บ่เป็นแบบนี้ ห้องน้อยมัธยม
เขาเริ่มเคร่งครัดเนาะ
อืม อุดมบ่เป็น
เขาให้เด็ก ให้เด็กน้อยมีระเบียบว่าซั่น
เก็บเงิน
ให้เด็กน้อยนั้นมีระเบียบพี่น้องเอ้ย
เก็บไผบ่เก็บขี้เหงื่อก็5,000
ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
10,000
มาเฮือนมาซานเพิ่นก็สอนให้ช่วยพ่อช่วยแม่ เอาแต่กี้ ลูกเขาบ่ฟังความนี่เพิ่นก็ไป ฟ้องนายครูว่าผู้นี้บ่อยากฟังความมาเฮือนมาซานบ่อยากเฮ็ดเวียกเพิ่นก็มาเว้าในห้องเลย พ่อแม่ครูที่ท่านน่ะย้านแหล้วเนาะอายหมู่เด้
อืม โตของเจ้า
ตัดเอาแล้วเนาะ
ก็ไปเอามา
เอามันไม่น้อยคนละสองโตพอดี
ของเขา น้องลูกบ่กินเลย
โอ้ยเจ้าก็ลูกก็จะไปกินอันนี้
หมดพอดีเนาะ หัวมันไว้ให้แมว
อืม คุณน้อยบ่เอาเข้าบ่
บ่
บ่
อยากกินตำหุ่งนี่ก็อยาก
เหลือบวงหนึ่ง
เราหิวเรามากินทอดปลานะ เอาไว้ให้เราอยู่
เราไปเก็บมะขามของเขามันบ่
อืม เฉพาะเขาเอิ้นว่าหวากบ่ได้ยิน
เขาเช็ดมะขามดองกิน มื้อนั้นนางทองเฮ็ดหมดผู้เดียวชามหนึ่งก็หมดนางทองนี่ก็ป้าตัว มะขามดองฮะมื้อเดียวมันเฮ็ด คือสินั่งกินนั่งกิน มัก ส้ม
เฮ็ดในลำเฮ็ดเป็น
เป็น
เฮ็ดแบบไร
ลอกหนังมันออกแล้วก็ไปใส่น้ำเกลือไว้แล้วก็ล้างออกล้างออกแล้วก็ไปต้มน้ำตาลใส่กับเกลือน้ำเย็นกับประเทศใส่แล้ว
อืม โทษด้วยพี่น้อง
มื้อเช้ากินได้
มาพี่
ต้มน้ำตาลใส่
น้ำตาลกับน้ำเกลือจะน้อยหนึ่งแล้วก็แล้ว แช่ไว้
บ่ได้มีใส่ปูนบะ
บ่แช่นั่นเดียวนี่บ่แช่ก็ได้เอาไปบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินเอง
เสียดายเส้นมันเนาะ
เขาแช่ให้มันแดงใส่ปูนน่ะ ให้มันงามให้สีสันมันงาม เราเฮ็ดหยัง
เวียดนาม
เออเรากินน้ำ
เบิ่งปลั๊กไฟหั่น ออกเมฆดึงมาไว้นะลูกก็แฮงไปอยากมักหลิ้นน้ำอยู่หั่น
น้ำมันสดได้น่ะ
ตลอดเลยนะ
ไปดึงออกไหม มันดูดได้น่ะ มันแบบ
เฮ้ย
คือลิ้นยาวแท้ผัดว่าเนาะพี่น้อง
ปลั๊กไฟไปเสื่อมไว้พุ่น
อีปอบลิ้นยาวเอ้ยผัดว่า
เพื่อนทำมีเด็กน้อยที่บ่ใส่เสื้อสีครับเลยเงินกันนาย
บ่มีเงิน เอาเงินมาแล้วสิใส่
มันตัดเองบ่คันมันสดมา
ตัดเพื่อนเอาโอนตัดเอง
อ้นมัน
อย่าลิ้นน้ำเด้อ ตีหัวเด้อ
ลงมาไหมเล่นน้ำเลย เบิ่งเบิ่งมันจะติด
ไปซื้อมันอ้นน่ะ มีเองเนาะ มีบ่เฮือนมันน่ะ
มีแล้ว แต่เงินผู้ใหญ่ใจดีเบิดหั่นแหละ
ปึ๊บ ฟาดเลย
ทั่วประเทศซื้อเอง ล้านปลายน่ะ
ล้านปลายเนาะ
ล้านปลาย 2 ล้านไปได้
ไปแล้ว
เบิ่ง บ่แม่น 3,000 บาทผมบอก
โอ้ย เห็นเป็นละคนนะ ลงมา บอลิน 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 โอเค บ๊ายบาย
เครื่องไฟฟ้าของยังหลายอยู่ บ่มีสิทธิ์ไปขัด
แม่นแหละ
เฮือนข่อย เฮือนเจ้าก็บ่มี บ่มี สิทธิ์ไปขัด มันเป็นตู้แช่
บ่มี
มา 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 ใส่ส่งก่อนครับ ใส่ส่งก่อน ไปถอดไปใส่ส่งนะ ขอแม่
นั่งไว้
กล้ามติดแขว
จะเป็นหยังวนๆ อยู่นะ
เรื่องหนังมันเป็นชุดเนาะ
ยานที่คนลูกติดเหลือง
เบิ่ง
เล่นน้ำ
ตีก้นก่อน เบิ่ง
ปล่อยไปคนอยู่แล้ว
นี่ เบิ่ง มาเล่นน้ำบ่ เบิ่ง ตีอีกก่อน เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่ นี่
ญาติ ญาติ ญาติ
เป็นอะไรแท้
คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนไปก่อนบ๊ายบายใช่ไหมก่อน
มานุ่งส่งลูกนะ
ไปลงส่ง
นุ่งส่งนุ่งส่ง
เออลองตะวันเลย
ลงส่งไหม เราก็นุ่งสูงนุ่งสูง
นุ่งส่ง โอ้ย
วนชนอยู่ได้เพิ่นกันเนาะ
มันหยำ
บ่แซ่บเนาะตามเนาะ
แซ่บอยู่
คอยใส่เส้นมะงงบักหลายๆจะไปทางใดเบิด
ให้แต่คอยกินเหล้าเอาเหล้าเอา
กระปุ่นมันแข็ง กระปุ่นบ่สด
โห เส้นกัน โอ้
อ่อนในบ่
มึงมันจะถึกฟ้ามือเอือนะ เมฆอย่าดื้อเมฆ
เล่นนั่นเล่นนี่บ่
ดื้ออะไร กินก่อน ลากระจังลา
อิ่มกันเนาะ อิ่มแล้วจังลาพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วพี่น้อง
อืม